BoBoiBoy แก๊งจิ๋วซ่าพิทักษ์โลก
แล้วลูกมีแผนการยังไงกันล่ะ
เออเออคือเออ
เพราะว่าเขาถูกชักจูงโดย BoBoiBoy ทำให้เขากลายเป็นคนดีครับ
ฟังแม่ซะนะถ้าลูกยังเป็นลูกของแม่อยู่แม่อยากให้ลูกกลับไปเป็นวายร้ายและกำจัดเจ้าคนดีน่ารังเกียจ BoBoiBoy ซะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
มันทุกคนจะต้องถูกกำจัดเดี๋ยวนี้เฮ้ยยะโอ้ไม่
กล้าดียังไงถึงทำให้แม่ฉันเจ็บ BoBoiBoy คอยดูเถอะ BoBoiBoy คอยดูเถอะ
ตอนอาดูดูกลายเป็นวายร้ายอีกครั้ง
โอ้
บอยบอย
โอ้ เออเออเออ
<laughs> สุดยอดเลย
ว่าไงครับปู่ผมตกใจหมดเลย
ฮ่าปู่จงใจนะเลิกฝันกลางวันได้แล้วเข้าใจไหม
ผมไม่ได้ฝันกลางวันนะครับปู่ผมแค่เป็นห่วงเรื่องอดูดูน่ะ
โอ้กังวลเรื่องอะไรเหรอ
ไม่เอานะปู่ก็รู้นี่อดูดูพูดว่า
ฮะไม่มีอะไรต้องพูดแล้วฉันจะกลับไปเป็นวายร้ายเหมือนเดิม
อ๋อ ถอยก่อนเถอะ BoBoiBoy ถอยก่อนเถอะ
เฮ้เฮ้เฮ้พอแล้วพอแล้วนั่งลง
เออ <laughs> ปู่คงเข้าใจแล้วว่าทำไมผมห่วงอดูดูน่ะไม่รู้ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีก
ถ้าเขากลับไปเป็นวายร้ายเธอก็แค่ช่วยให้เขากลับใจยากตรงไหน
อ๋อ อืมเข้าใจแล้วล่ะปู่ตอนนี้ผมต้องไปเรียนแล้วนะ
ดีไปเถอะเดินระวังล่ะตั้งใจเรียนด้วยนะ
ได้เลยครับปู่
แม่เจ
เออ็เออโอ้ยแม่จ๋าแม่ของหนู
บ เออแม่ แม่คงอยู่ได้อีกไม่นานแล้วลูก
ไม่นะผมไม่อยากเสียแม่ไปนะขอร้องอย่าทิ้งผมไปนะครับ เออเออเออ
พูดเรื่องอะไรกันนะลูกฮะแม่อยู่ที่นี่ได้ไม่นานเพราะว่าแม่ต้องกลับบ้านไง
ฮะ อ้าวเหรอ
โอ้โหโถยผมคิดว่าคุณจะจากเราไปตลอดกาลซะอีก
แม่จำเป็นต้องรีบกลับนะลูกรักถ้าแม่ไม่อยู่ใครจะดูแลบริษัทให้แม่กันล่ะจ๊ะลูกก็รู้พี่สาวของลูกมันไม่ได้เรื่อง
แต่แม่จ๋าแม่ยังไม่หายดีนะ
ลูกไม่ต้องห่วงนะสิ่งสำคัญกว่าคือลูกกลับใจแล้วแม่ภูมิใจมากจ้า
แม่อย่าฝืนมากนะแล้วผมจะแก้แค้นให้แม่เอง ผมจะสั่งสอน BoBoiBoy ให้รู้ว่าจะทำแบบนี้กับแม่ของผมกล้ามากที่ทำกับแม่ผมแบบนี้
จ้านี่สิสมก็เป็นลูกแม่สั่งสอนพวก BoBoiBoy ให้มันรู้สักบ้าง
แต่คุณแม่เจ้านายเราทำอะไรไม่ได้นะเราจนมากแล้วก็ไม่มีอาวุธเลยด้วยอ่ะ
ฮ่า
ลูกรักไม่ต้องห่วงเพราะว่าแม่มีของขวัญสองอย่างจะให้ลูก
โอ
อุ้ย้ตั้งสองอย่างชิ้นหนึ่งให้ผมเหรอครับ
ยตั้งสองอย่าง
ว้าย โอ้เหมือนเมื่อก่อนเลยเจ้านายกลับมาเป็นวายร้ายแล้ว
นี่รับมันไว้สิลูกรัก
ฮะ นี่มัน นี่มัน จะจะจะจาแหวตุ๊กตาหมีวายร้าย
ลูกชอบมันไหมจ๊ะ
ความดีจงตายซะความดีจงตายซะ
แม่แม่จ๋า ขอบคุณมากครับแม่
ตั้งแต่ลูกออกจากบ้านแสนสุขของเราจะจะแบคือสิ่งเดียวเท่านั้นที่แม่กอดเวลาที่แม่คิดถึงลูกนาคีเหรและความชั่วร้ายของมันทำให้แม่คิดถึงลูกรักของแม่
ขอบคุณนะครับแม่ ขอบคุณที่ทำให้ผมนึกขึ้นได้ว่าผมเคยเป็นยังไง
จริงๆนะคุกกี้ของฉันไหม้หมดเลย <laughs> เอ๊ะร่าเริงไว้ BoBoiBoy คิดมากไปก็ไม่ช่วยให้ดีขึ้นหรอก
ใช่แล้วจะเป็นแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่อ่ะนายไม่ผิดสักหน่อย
ครูมาแล้วครูมาแล้ว
ทุกคนยืน สวัสดีค่ะคุณครูแห่งความยุติธรรม
สวัสดีค่ะคุณครูแห่งความยุติธรรม
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักอ่านั่งลงนั่งลงเพราะว่าวันนี้ฉันมีเรื่องจะเซอร์ไพรส์ทุกคนนิดๆหน่อยๆจ้า
ว้าวสุดยอดเลยยอดเลย
ปิดตาสิทุกคนปิดตาก่อน
เซอร์ไพรส์วันเกิดผมเหรอฮะ
เรื่องนั้นฝันไปเถอะเธอจะฉลองวันเกิดตัวเองทุกปีเลยเหรอฮะเอาละเอาละพอพอทุกคนปิดตาแยบดูล่ะเข้าใจ ฮ่าตอนนี้ลืมตาได้แล้ว
ไม่จริงไม่จริงนะ ไม่จริงนะ
เตรียมพร้อมนะทุกคน เตรียมทำข้อสอบแห่งความยุติธรรม
ซุปเปอร์แบบทดสอบคณิตศาสตร์
แต่ครูคะเราเพิ่งสอบไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่ครับเรายังไม่พร้อมจริงๆนะครับ
มันถึงเรียกว่าแบบทดสอบไงพวกเธอควรจะเซอร์ไพรส์อยู่แล้ว
ไม่นะจะทำยังไงดีล่ะฉันยังไม่พร้อมสอบเลย
ฮะ นี่ นี่อาดูดูเพื่อนของเธออยู่ไหนฮะ
มันเป็นความผิดของ BoBoiBoy ครับเขาทำให้อาดูดูลาออก
ว่าไงนะมีปัญหาอะไรทำไมเธอถึงบังคับให้นักเรียนคนโปรดของฉันลาออก
นี่ผมคิดว่าผมเป็นศิษย์คนโปรดของคุณครูซะอีก
ไม่แต่คุณจะฝันถึงอะไรแปลกๆมากกว่าอาดูดูเป็นศิษย์รักที่หนึ่งของฉันไม่ใช่แค่เขาอัจฉริยะและฉลาดแต่เขาเป็นเอเลี่ยนที่ดีอีกด้วย
เขากลับไปเป็นวายร้ายแล้วครับตอนนี้
ฮะกลายไปเป็นวายร้ายเหรอเกิดอะไรขึ้นฮะ
ใช่เป็นความผิดของ BoBoiBoy ครับเขาทำแม่อาดูดูบาดเจ็บอะ
ใช่เขาเลยกลับไปเป็นวายร้ายอีกครั้งเพราะเขาอยากล้างแค้น
อ๋อเออ
ทำไมถึงทำแบบนั้น BoBoiBoy
เอ๊ะ
รู้หรือเปล่าว่าทำอะไรลงไป
เอ่อครูครับ ขอโทษนะครับครูขอโทษที่ผมมาสายผมไปช่วยเพื่อนบ้านซื้อผักมาครับ
เอ๊ะฉันคิดว่านายกลับไปเป็นวายร้ายซะอีก
เป็นวายร้ายอีกครั้งเหรอนั่นไม่จริงเลยนะ
นี่ นี่พวกเธอพูดเรื่องแบบนั้นได้ยังไงกัน พวกเธอเคยโกหกอะไรอีกหรือเปล่าฮะ
เราไม่ได้โกหกค่ะครู วันนั้นเขายังเป็นวายร้ายอยู่เลย
เอิมขอโทษนะอารูดูฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจผลักแม่ของนายเลยนะ
เออ <laughs> ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงฉันรู้ว่ามันคืออุบัติเหตุปล่อยอดีตให้มันผ่านไปโอเค
โอ้ยโล่งใจที่นายยังเป็นคนดี
เฮ้ยแล้วทำไมฉันต้องกลับไปเป็นวายร้ายด้วยเล่า BoBoiBoy
โอเคพอแล้วพอแล้วพวกนายทำฉันเสียเวลามากโอเคกลับไปนั่งที่ถึงเวลาเริ่มทำข้อสอบได้แล้วเริ่มได้
แล้วแล้วของขวัญชิ้นที่สองล่ะแม่จ๋า
ชิ้นนี้พิเศษสำหรับลูกรักของแม่ นี่ไงบัตรเครดิต exclusive สำหรับวายร้าย
เราจะรวยเละแล้วบัตรแพลตินัมเฉียวนะเนี่ย
นี่มันไม่ใช่บัตรแพลตินัมมันคือบัตรพลูโตเนียมจ้าบัตรเครดิตนี้ไม่จำกัดวงเงินด้วยนะจ๊ะลูก
ผมอยากจะพึ่งตัวเองได้ครับแม่ผมไม่ต้องการบัตรเครดิตนั่น
รับไว้เถอะลูกแม่เสียใจที่ลูกอยู่ในสภาพนี้อาศัยอยู่ในที่สกปรกเนี่ยจะเป็นเอเลี่ยนวายร้ายน่าเกรงขามได้ยังไงกันดูรอบๆตัวสิลูกรัก
อืมอืม
มันดีแล้วเหรอ
อืม
วิ่งใช่ รับมันไว้เถอะลูก
ก็ได้แม่จ๋าแต่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวที่ผมยอมให้แม่ช่วยนะ
นี่สิลูกรักของแม่
โอ้ไม่มันยากเกินไป
โอ้ไม่ตอนนี้ฉันหิวแล้ว
อืม ดีมากดีมาก
ฮะ
จะลอกฉันเหรอ
ขอละใครอยากจะลอกเธอฮะ
เขียนความเร็วเสียง
อืมทะเลาะกันอีกแล้ว
เธอจะลอกไม่ได้แล้วล่ะพยายามจะดูคำตอบแล้ว
นี่หญิงใครจะลอกเธอฮะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะ
โอ๊ยอดทนไว้ฮันนาใจเย็น ทำไมเราตัวเบาจังเลยล่ะ
เออที่นี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่
โอ้ยหลังฉันเจ็บจังเลย
ที่รักฉันปวดหัวลามไปถึงหัวใจเลย
ฮะสมควรแล้วที่กระดาษของเธอไม่
ไม่เป็นไรฉันก็แค่เขียนใหม่
ถึงจะเขียนเร็วแต่ถ้าตอบไม่ถูกก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะ
เธอว่าไงนะ
โอ้โหโอ้โหคิดว่าที่นี่เป็นห้องสมุดที่จะคุยกันได้อย่างนั้นเหรอ
แต่ว่าห้องสมุดน่ะเขาห้ามคุยกันไม่ใช่เหรอครับ
เงียบไปเลยฉันอยากให้ทุกคนที่นี่เงียบ
เออ
เอ๊ะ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 อืมอืม เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะ
ฮะ อาดูดูยังลบนายอ่ะ
มันอยู่ไหนนะเอ๊ะ เงี้ เอาละตอนนี้แหละ
เอ๊ะครูครับอาดูดูอาดูดูใช้วอกกี้ทอกกี้ครับ
ฮะเป็นเรื่องจริงเหรอเราติดต่อเอเลี่ยนนอกโลกเพื่อถามคำตอบเหรอฮะ
เออ ฮะไม่ไม่ไม่จริงครับครูผมไม่มีวอกกี้ทอกกี้นะ
อืม ฮะฮะ ฮะอืมไม่มีอะไรนี่
จริงนะครับครูผมเห็นจ้าจะเลย
เอ๊ะนั่นอยู่นั่นไง
ฮะ
ฮะ
เธอเอามาโรงเรียนไม่ได้นะ Gopal
มันมันอยู่นี่ได้ยังไงอ่ะ นายนายนายทำใช่ไหมอาดูดู
ฉันเหรอฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เออครูยุติธรรมเรียกปลายสายผู้สมรู้ร่วมคิดถูกจับแล้วโอเวอร์
รับจับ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 
เออเฮ้อมันตอบมาแล้ว
จริงด้วยมีคนตอบกลับ
นายเป็นอะไรไปสบายดีไหม
อ่าอ่าอ่าผมสบายดีครับผมผมไม่เข้าใจคำถามนี้ครับ
อืมใช่ในที่สุด ในที่สุดก็มีคนเข้าใจมุกตลกของฉันในโจทย์ข้อนี้ฉันภูมิใจใน
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ยวิ่ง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  วิ่ง
นายเสร็จฉันแน่ BoBoiBoy
ครับสวัสดีครับว้ายคุณพระช่วยอย่าบอกนะว่านายเป็นคนโทรมาหาฉันก่อน
ใช่ใช่ฉันโทรหานายก่อนเอง
เอ๊ะรอเดี๋ยวก่อนนะขอเวลาหน่อยโอเค ฉันขอโทษด้วยนะแต่ฉันไม่ทำธุรกิจกับศัตรูของตัวเอง
นี่ฟังก่อนฟังก่อนเขาพูดเรื่องอะไรกันเหรอลูกรัก
เอ่อ
แล้วคุณผู้หญิงเป็นใครอ่ะ
ฉันเป็นแม่ของเขา
โอ้แม่นี่เองเออนี่คุณป้าป้ารู้ไหมว่าลูกรักของป้าทำอะไรกับผมอ่ะ
ไม่ทำไมเหรอ
งั้นดูนี่ซะ
<laughs> พวกเรากำลังจะรวยเละแล้ว ฉันจะกำจัดพวกแก
เอ๊ะเอ๊ะใจเย็นๆสิเพื่อนเราค่อยๆคุยกันดีกว่า
กำจัดแกก่อนแล้วค่อยคุยกันกินนี่ซะ
โถโถโถหุ่นยนต์ที่น่าสงสาร
ลูกของป้าและเพื่อนๆขยี้เราแบนแต๊ะแต่พอผมถึงโรงพยาบาลดูเขาคือผู้ชำนาญการก็คิดว่าฉันคือแพนเค้กเลยส่งฉันไปโรงอาหารแทนน่ะ
ได้โปรดให้อภัยเขาเถอะนะนั่นคือเขาคนเก่าสมัยยังเป็นคนดี
โอ้เขากลับใจเป็นวายร้ายเหมือนเดิมเหรอ
ใช่แล้วฉันแค่แซงเป็นคนดี <laughs> นายจะให้อภัยฉันไหมอ่ะ
อ่า ฉันไม่ให้อภัยนายเรื่องนี้มันเกี่ยวกับชื่อเสียงครอบครัวของฉันนายทำลายมันจนย่อยยับแล้ว
เอ่อยังมีทางที่เราจะเป็นเพื่อนกันได้เปล่า
ไม่มีทางมันขัดกับกฎของครอบครัวโดยการเป็นเพื่อนกับนาย โอ้ยบัตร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 เครดิตพลูโตเนียม
เหรอเปลี่ยนใจแล้วเหรอพวกเธอคงกลับไปเป็นเพื่อนกันได้แล้วสินะ
<laughs> มาเป็นไปไม่ได้เท่าที่ผมรู้ทั้งจักรวาลนี้มีบัตรพลูโตเนียมแค่สามใบเท่านั้นครับมีแค่มหาเศรษฐีที่มีบัตรนี้เพราะงั้นบอกผมมาคุณเป็นใคร
เชิญดูนี่ด้วยตัวเองเลย
อ๋อเชิญดูครับ
เออคุณนายโปรดอภัยผมด้วยงั้นคุณคืออีบูบูเจ้าของแบรนด์เครื่องสำอางที่มีชื่อเสียงที่สุดในจักรวาล
ใช่ใช่แล้วจะเป็นใครล่ะจ๊ะ
ขอโทษนะครับคุณนายบูให้อภัยผมเถอะได้ไหมฮะเมื่อกี้เห็นไม่ชัดไฟในห้องมันมืดไปหน่อย <laughs> คุณอยากดื่มอะไรไหมอยากให้ผมสั่งน้ำอะไรให้ไหมได้ได้ดูจากสีหน้าคุณแล้วนะผมรู้เลยว่าคุณอยากดื่มชา
อืม
special special ไหม
อย่าสนเลยฉันโทรไปหานายเพื่อช่วยลูกชายของฉัน
แง่
อะดูดูฉันส่งบัตรเครดิตพลูโตเนียมไปให้เขาแล้วด้วย
เพื่อนรักทำไมไม่บอกฉันว่าแม่ของนายคือคุณนายอีบูบูถ้าฉันรู้ก่อนแล้วก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้
หมายความว่านายพร้อมทำธุรกิจและเป็นเพื่อนฉันเพื่อการทำความเลวเหรอ
อ๋อใช่ใช่แน่นอนเราทำได้ไม่มีปัญหาเลย
โอ้โอ้แล้วเรื่องเมื่อกี้ที่พูดถึงชื่อเสียงของครอบครัวนายล่ะฮะยังไง
<laughs> ฉันเจอจนชินแล้วในโลกของธุรกิจนายเหยียบฉันฉันก็เหยียบนายกลับไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่จริงแล้วฉันโดนเหยียบทุกวันเพราะงั้นไม่มีปัญหาเลย
เออ
เอาละพอแล้วพอแล้วพอแล้วที่ฉันโทรหานายเพราะลูกชายของฉันอยากจะซื้ออาวุธใหม่นะแล้วนายมีอะไรบ้างล่ะ
สำหรับลูกชายของเคิน
ไม่ใช่สำหรับฉันแต่เป็นสำหรับ
โอ้ย
นั่นมันอะไรอ่ะ
ฮะไหนล่ะ Gopal
อ๋ออยู่นั่นไง
ฮะ
โอ้อะไรนะอะไรนะ โอ้ดูขนาดของเจ้าตัวนิ่มนั่นสิ
โอ้มันกำลังแบกถุงเงินถุงใหญ่ไป
ฮะเอ่อแกทำแบบนั้นทำไมแล้วแกเป็นใครต้องการอะไรฮะ
<laughs> ขอบคุณที่ถามเจ้านายฉันไม่รู้จักแกมาก่อน
ใช่อ่าฉันไม่รู้จักแกมาก่อน
ฮะ
<laughs> ฉันคือแปงโกบอทฉันเพิ่งขโมยเงินและปล้นเงินทั้งหมดจากเงินบริจาคโรงเรียนเงินในโรงอาหารและเงินเก็บจากชมรมคณิตศาสตร์
โอ้ย
เฮ้ยไร้กาจมากเจ้าหุ่นยนต์
ระวังให้ดีเถอะ เพราะนักเรียนแห่งความยุติธรรมของฉันจะสั่งสอนแกเองพร้อมจะสู้หรือยัง
พร้อมแล้ว เร็วเข้าทุกคนมันกำลัง
เดี๋ยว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 เธอกำลังจะไปไหนกัน
เออไปสู้กับเจ้าแปงโกบอทครับครู
เออดีมากอะไรนะ การสอบยังไม่จบแต่เธอจะออกไปสู้อย่างนั้นเลย
แต่ว่าครูเพิ่งจะขอให้เราออกไปสู้เมื่อกี้นี่เอง
ฉันบอกให้ไปตอนนี้เลยเหรอฮะพูดหรือเปล่า
นี่ครูเป็นอะไรนะโรงเรียนกำลังอยู่ในอันตรายนะ
ฉันไม่สนว่าเราจะปลอดภัยหรือเปล่าสอบก็คือสอบ ทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยออกไปสู้
นี่ครับครูผมทำเสร็จแล้ว
ว้าวเร็วมาก
อู้ดีมากดีมากฮะนี่มันอะไรเนี่ยฮะ ฮะ
ภาษาอะไรอ่ะ
ทำไมเหรอครับครูครูไม่เข้าใจเหรอ
นายเห็นหน้าฉันชัดไหม
อ่าฮะ
ฉันเหมือนคนหน้าสีเขียวมีหนวดอยู่บนหัวหรือเปล่าล่ะฮะเหมือนไหมเหมือนไหม
อ่าไม่เหมือนครับ
แล้วทำไมเธอคิดว่าฉันจะเข้าใจภาษาเอเลี่ยนประหลาดที่เธอเขียนมาล่ะฮะ
ไอ้
<laughs> สุดยอด
แต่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 ว่าผมตอบทุกโจทย์เลยนะเพราะงั้นให้ผมสู้กับมันเถอะ
ฮะไม่มีทางไปนั่งก่อนที่ฉันจะนั่งทับนายเข้าใจไหม
อุ้ยเขาหนักมากนะ
ไอ้ไม่เอาครับ
พอแล้ว กลับไปทำให้เสร็จทุกโจทย์ก่อนเดี๋ยวนี้
เออ เออ
โอ้ไม่มันขโมยของทั้งโรงเรียนเลย
เร็วเข้าเร่งมือหน่อยก่อนที่ทุกคนจะรู้
อืมเอาใช่
โอ้ไม่ไม่ไม่มันขโมยยางรถแห่งความยุติธรรม
ฉันรวยแล้วฉันรวยแล้ว
โอ้ไม่ ให้เราออกไปสู้กับมันเถอะครับ
ฮะไม่เธอห้ามไปล้อหายไปก็หาไม่ได้ยังไงก็ตามฉันต้องทำตามหน้าที่ให้ดีที่สุดจนกว่าจะตาย
ว้าวมันมันช่างงดงาม
จะทำยังไงกันดีล่ะฉันยังเหลืออีกตั้งหลายข้อ
นี่ BoBoiBoy นี่
ฮะว่าไง
นายนายคิดว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เออเออแปงโกบอทเป็นใคร
อืมจะรู้ได้ยังไงล่ะ
เฮ้ยฉันต้องรีบทำจะได้ไปสู้กับมันก่อนที่ทุกคนจะรู้
โอ้ไม่
เอ้ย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 
ไอ้นี่แกจะทำอะไร
โอ้อันนี้หนักจังเลยแฮะจะต้องได้เงินเยอะแน่เลย
โอ้ไม่แล้วเราจะเล่นบาสเกตบอลกันยังไงล่ะทีเนี้ย
เฮ้ย
โอ้ไม่ BoBoiBoy มันกำลังขโมยประตูฟุตบอล
นั่งลงทุกคนนั่งลงการสอบยังไม่จบ
ทำอะไรสักอย่างสิเราจะเล่นฟุตบอลยังไงล่ะคราวนี้
เออ อ่ารู้แล้ว
ว่ามาสิ
<laughs> BoBoiBoy พลังแยกร่างธาตุ
ฮะเอาล่ะครูครับ เราแยกออกเป็นสามคนแล้ว เออเราคนหนึ่งจะทำข้อสอบ แล้วสองคนที่เหลือก็จะออกไปสู้
เออเออ
ขอเถอะครับครูถ้าไม่ได้โรงเรียนเราจะไม่มีประตูฟุตบอลแน่
ก็ได้ฉันตกลงให้เธอไป
เย้
รอรอรอด้วยรอฉันด้วยฉันทำจะเสร็จแล้ว
เอาละฟังนะใครจะเป็นคนทำข้อสอบฮะ
ขอให้โชคดีล่ะ
ฉันเข้าใจความรู้สึกเธอนั่งลงนั่งลง
เรากำลังจะรวยรวยเลยเนี่ย
นี่หยุดนะ
เออ